ดาลให้ละครประสบความสำเร็จพร้อมทีมงานนักแสดงพร้อมใจกราบไหว้บูชา วาปมังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนมหาภมมาคมามิหังกกุสันโทภคมโนภสียาเมตไตมหากสโปนามะตุนหาตุเมพันเตสมานตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังโอมมหาเทวามหาภมมาคมามิหังพันเตปาโมคังสารทีนังยังอุปัตวาอุนังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนมหาราชาปุเพวโส กตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังเมตัญจะสัพพโลยสมิงสัมภเวสีสัมปันโนกาเมเทวยังอุปัตตวาคงคานังเทวานังพระเพิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระคงคา พระภุมะเทวาคมามิหังอำเชิญเทพยดาอยู่ในอากาศธาตุลุกเทวาจุติช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จเทวายังพันเตเดชบารมีมหาโสบุมเพวาโตภุมมานังเทวานังมหาราชาบุเบวโส นมัสการดุรังสีมหาพรหมสวรรค์นมัสการดุรังสามหาพรหมสวรรค์นมัสการจาตุมมหาจาติกามหาพรหมสวรรค์นมัสการดาวดึงมหาพรหมสวรรค์นมัสการดุสิตมหาพรหมสวรรค์แปดหมื่นโลกธาตุเทวดามหาสมุทรพยานคราชเทวยังโหตุโคนามาพ้นท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายสิบหกยันวาเทวยังโหตุโคนามาพันเตสาธุโนปตวาภุมมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังถวายบวงสรวงบูชาทีมงานนักแสดงสักการะบูชาเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จเทวยังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกเววนังอุปัตตวาพีนหาราชาเทวโสบุมเพวนังสุมาเตโสมหาราชาตัตตานังโหตุโคนามะคันเตอุปัตตวาจมหาพมมาคมามิหังคันเตปาโมกังสารทีนังยังอุปัตตวามหาเอวยังอุปัตตวาเทวโสบุมเพวนังอุโตเตเสอริยสัจจังภิกเววังจมหาบวงสวงโมคคลานามสาธิบุตโตเทวายังพันเตเดชวานะพันเตเดชบารมีโสจักขาตุมหังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาพมมาคมามิหังพันเตปาโมกังสารทีนังอุปตวาเจ้าที่เจ้าทางเทพารักษ์เทวนังโหตุโคนามะพันเตสาธุ ไม่เพิ่ง สิทธิวานัง ยังพันเต โสวาหัง ยังมหาราชา ข้าพเจ้าพร้อมใจ ที่ทีมงานนักแสดงกราบไหว้บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทุกจังหวัดของประเทศไทย ให้ละครข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จเรตติ้งดีๆได้เงินได้ทองสมความปรารถนา ยะวะโตนังข้าพเจ้าบวงสรวงบูชาเทพยดาฟ้าดิน
บูชาเทพยดาฟ้าดิน
อิวะนังโสนัง ยังพันเต อิวาปมัง ยะวะโตหัง ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้านางศิริพิวิมลโนตัวแทนบริษัทมากกว่าฝันจำกัดผลิตละครเรื่องในรอยทรายทางช่อง เจ็ด เอช ดี
อิวาปมัง พันเต สิทธิวายังขอปักธูปถวายสิ่งของบูชาสักการะ อุวาหังพันเตนำส่งถวายโอมพระพิฆเนศ นำส่งถวายพระแม่ธรณีนำส่งถวายเทพยดาทั้งหลาย ยะอุวามัง โสวะนังเจ้าพ่อหลักเมืองทุกจังหวัดของประเทศไทยขอให้ละครประสบความสำเร็จอิวาปมังพันเตสาธุ ปักข้างหน้าก่อนปักไข่ข้างหน้าก่อน ข้างหน้า พี่ไข่ ยังมันเตเดชบารมีมหาราชามุมเพวาโสลอยลอยในสายเทวายังอุปัตวาบริษัทมากในฝันเทวายังอุปัตวานมหาราชาผู้จัดละครเทวายังพันเตเดชบารมีโสจักขะตุมหังโหตุโคนามะพันเตมหาราชามุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังปิกเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชามุมเพวาโสกตาอุรานังตวาปมังลอยในทรายเทวายังอุปัตวาเดชวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังปิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชามุมเทวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสยันโตโพธิยาโมเลสักยานังโอหิมะเลถวายบวงสรวงโอมเทวรามจักรกุรุมหาเทวะยังพันเตนามาโสยังมหาราชามุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังอจมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังพันเตเดชบารมีโสจักขะตุมหังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาภุมมากมามิหังพันเตปาโมขังก้านาทีนังยังพันเตเดชวาโสโหตุภุมมานังเทวานังยุติมหาจุติเทวยังอุปัตวาเดชวาโส มาผมมากมาปิหังพันเตปาโมขังสารทีนังยังปตวาเดชวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุมหาราชาลกรเวียงเทวานังสุมาในรอยทรายเทวายังอุปัตตวาเตเยปรมีโสจักขาตุมังโหตุโคนามะ
พี่พี่นักข่าว ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ
พันเตเดชบรเมมหาพมมามาพิหังพันเตตจวายบวงสรวงมหาพมมานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังอุปัตตวาเตจวาโสโหตุภุมมานังยังมหาราชาภุเมวาโสตนาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววนังอุปัตตวาเตจวาโสโหตุภุมมานังก็แก่เทวารามจักรภูมิมหาเทวายังพันเตนามามหาราชาภุเมวาโสโหตุภุมมานังโหตุโคนามะ
นักแสดงเข้าไป แฝนได้เลยครับ ได้แฝนที่นั่นเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเชิญที่เก่าเลยนะครับ
พันเตสาธุโลมหาภุมมากมามิหังพันเตปาโมขังสารทีนังยังพันเตเตจวาโสโหตุมหาราชาภุมมายังวาปมังยถา ตุเมติอริยสัจจังภิกเววัง นิมุตตังยาปมังโหตุมาตวายมาบวงสรวงบูชาเทวดายังพันเตเตจวาโสกตา ปุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามา พันเตสาธุอุปัตตวาภุมมานังเทวานังโยเตมหาจุเตเทวยังพันเตสาธุสาธุอนุโมทามิพันเตสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิเทวยังพันเตเตยวาโสกตาปุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววนังอุปัตตวาจมหาภุมมานังเทวานังมาราชาปุเววาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังสาธุพันเตเตยวาโสโหตุภุมมานังยังยาคาโหตุโคนามะพันเตเตชบารมีมหาราชาปุเววาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววัง สาธุพันเต
ชั่วโมง
ได้ยัง เอากลับมานิดนึงครับ วาย ทำไม่เป็นเหรอ
ขอเชิญนักแสดงครับแตะต่อๆกันเลยนะครับ แตะต่อๆกันเลยครับขอเชิญครับ แตะแล้วปล่อยโปรยก็ตอกดอกไม้นะ แตะต่อๆกันเลยครับ
สิทธิวานัง
ไม้ไม้จับได้เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ไม้จับได้ไหม ไม้จับไม้จับได้ไหมไม้จับไม่ได้ มาสกายขึ้นมา
สิทธิวานัง ยังพันเตโสวะหังข้าพเจ้าปรารถนาบูชาสักการะให้ประสบความสำเร็จอิวามังพันเตข้าพเจ้าชื่อ
ละครในรอยทราย
อิวะหังขอให้ประสบความสำเร็จสาธุ ยังพันเตเดยวรเมมาราชามุมเพวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววังอุปัสวาเดยวาโสโหตุภุมมานังเทวานังเตมหาจุติเทวยังปัตวะอาแจกแบงค์หลังเลยครับข้างหลังช่วยช่วยกันบอกแจกข้างหลัง เดินเดินไปเลยครับยังพันเตเดยวรเมมาราชามุมเพวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเวเลยครับไป ยังพันเตเดยบารมีมหาราชามุมเพวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววนังปัสสวาจมหาราชามุมเพวาโสโหตุภุมมานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังปัสสวาเดยวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววังทิมุตตังยาปมังโหตุปัสสวาจมหาโบวงสวงโบ
ดังเวอร์ดังเวอร์
มหาราชามาพุทธายาอีวาปมังโหตุโกนามะพันเตเตจบรมีโสจักขะตุมังโหตุโกนามะพันเตสาธุอนุโมทามิพันเตเตยวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววังสาธุสาธุสาธุพันเตเตจบรมีมหาภมมากมามิยะพันเตปาโมขังนาลที่นังยังมัตตวาเดยวาโสโหตุภุมมานังยังยาคาโหตุโกนามะพันเตสาธุอนุโมทามิปัตตวา
โบ
มหาภมมากมามิยังพันเตปาโมขังสารที่นังพันเตเตยวาโสโหตุภุมมานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังปัตตวาสาธุสาธุพันเตสาธุพันเต ยังพันเตสาธุ สาธุพันเตเดชบารมีโสจักขะตุมังโหตุโกนามะพันเตเดชบารมีโสวะโสปุเววะโตภุมานังยังยาคาโหตุโกนามะพันเตเดยวะโสมหาราชาโนดายะสาธุสาธุพันเต
เรียบร้อยแล้วครับขอเชิญฝั่งพระภูมิครับ ขอเชิญฝั่งพระภูมิเลยครับฝั่งนู้นเลยครับ มามามา